พลตรีเฉลิมพงษ์ วงบัวเลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าประธานในพิธี หน้าไปยัง ยกอก
และผู้ผ่านการฝึก พร้อมกล่าวปิดการฝึก
หยิบปืนขึ้นมา ศึกเริ่มแล้วนะ ตอนนี้ไม่อาจไว้ใจใครได้
อำเภอเจาะไอร้องที่ 14 ได้แก่ นายหมู่ใหญ่ วิจิตร
นายหมู่เอกวรวุฒิแสงจันทร์ สมาชิกเอกไพรวันกล้าหาญสมาชิกตรีณัฐพยาจันทรานุสรณ์นายหมู่เอกสุชาติรามากุลสมาชิกโทอภิเดชรักแก้ว
ผู้เดียวที่ฉันต้องการปกป้องใช่ไหม ด้วยรักที่มีในใจ ฉันพร้อมจะสู้ต่อไปชูสวรรค์ที่มาพร้อมลูก
ครับมิใช่ตำรวจหรือทหารที่ปกป้องพระสุธาก็หาไม่อสก็หวงแหนแผ่นดินไทยมีชีพได้ทั้งตายเป็นเช่นเดียวกันสวัสดีครับ ผมหน่วยเอกนรินทร์ดีใจครับกับหลักสูตรนี้ ตั้งแต่มาฝึกก็ หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรที่ว่าจำเป็นที่สุดในการใช้ชีวิตประจำวันของชกตเลยครับ ตั้งแต่การปฏิบัติแต่ละอย่าง แล้วก็ ของคณะครูก็สอนได้ดีครับได้ความรู้อย่างมากเลยครับขอบคุณครับ ก็ขอขอบคุณคณะครูผู้สอนทุกคนครับ53ที่สอนอยู่ที่อำเภอขอบคุณครูทุกคนครับขอบคุณครับ
ผมก็รู้สึก ยินดี และก็ชอบในหลักสูตรแบบนี้ ชอบในหลักสูตรการเป็นผู้นำหน่วย เพราะมันได้อะไรมากกว่า ที่เราเคยฝึกหลักสูตรอื่นๆความเหนื่อยมันจะไม่ค่อยมี มีแต่สาระและ กิจการงานที่เราจะเอาไปต่อยอดที่อำเภอ หรือที่หน่วยที่ชกตอะไรก็แล้วแต่ ก็อยากจะฝากถึงรุ่นต่อไปนะครับว่าหลักสูตรนี้ตั้งใจเรียน แล้วคุณจะได้อะไรมากกว่าที่คุณคิดครับ
ไปวันวัน สู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืม ทูตสวรรค์ที่มาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ชัยฉันไม่แค่อะไรแม้สวงสวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิด